มารีวิวแบบเรียวๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โซนกระบะนะคะ ที่เต็นท์ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรี ใครอยู่ใกล้ก็แวะมาดูรถกันนะคะ ส่วนใครที่อยู่ไกลไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะคะ ไม่ต้องกังวลเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะคะ มีใครตามหารถสายลุยนะคะ สายหล่อสายเท่คือคันนี้จบครบทุกอย่างจริงๆนะคะ ที่รถคันนึงจะทำให้ได้ โอ้โห เหมือนเจอหนุ่มในฝันเลยทุกคนนะคะ คันนี้เป็นเจ้า Ford Ranger Raptor นั่นเองนะคะ กระจังหน้าเท่ๆดูสินะคะ ทุกอย่างทุกชิ้นทุกอันเขาแบบวัสดุที่แข็งแรงทนทานพร้อมลุยจริงๆทุกคนนะคะ ไฟนะคะเป็นไฟ Daylight นะคะ พร้อมไฟโปรเจคเตอร์ ด้านล่างไฟตัดหมอกเท่ๆแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ ดูล้อเขาสิคะ นี่ล้อนะคะ Ford ตรงรุ่นนะคะ ล้อเดิมหล่อขนาดนี้นะคะ แล้วก็ยางนะคะ BF Goodrich นะคะยางที่คุณภาพดีที่สุดนะคะ นี่สุดในรุ่นจริงๆนะคะ คันนี้เป็น BF Goodrich ยางคุณภาพดีๆนะคะ ใส่ไว้ให้เป็นยาง 285 70P 17 นะคะทุกคนนี่นะคะยางใหม่ๆ ใส่ไว้ให้แล้วนะ คันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะ ยางใหม่ปี 2021 ใส่ไว้แล้วนะจ๊ะ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ดูบันไดของเขาสิคะ บันไดกันลื่นนะคะ แข็งแรงมากฟังจากเสียงแล้วนะจ๊ะ นี่ wrap สติกเกอร์สวยๆนะคะ ตรงรุ่นของเขา เป็นรถ4ประตูยกสูงที่แบบทรงพลังอีกหนึ่งคันนะพลอยก็แบบพูดไม่ออกเลยนะคะ speechless <laughs> ด้านหลังนะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ โลโก้ Ford แบบนี้เลยนะคะ Ranger Raptor นะคะ มีความนูนนะคะของฟรอนต์ตัวอักษรขึ้นมาด้วย เซ็นเซอร์หลังนะคะ 4ตำแหน่งเลยนะคะ แล้วมีฮุกด้านหลังนะคะ ไว้เกี่ยวอะไรได้หมดเลยนะคะ คือรถไว้สายลุยจริงๆทุกคนนะ โอเค รีบไปดูภายในกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นจังนะคะ คันนี้นะคะเรามีกุญแจนะคะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ มาให้แบบนี้เลยนะจ๊ะ กุญแจสวยมาก โอเค let's go นี่เลยนะคะ เปิดมานะคะ มีกับประตูของเขานะคะ เป็น Ford Performance นะคะ ไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ปรับได้เลยเบาะของเขานะคะนี่ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ สลับหนัง สวยๆ ลายสวยๆนะคะ เลยนะคะ ปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ ขึ้นไปดูกันดีกว่าฮึบโอเคนะคะ เดี๋ยวพลอยจะวางกุญแจนะคะ Smart Keyless ไว้ตรงนี้นะคะ พร้อมแล้วไปลุยกัน มาจ้ะ โอเคนะคะ ปรับเบาะนะคะ ปรับไฟฟ้า แบบนี้เลยนะคะ คันนี้จะบอกว่ามีอะไรให้ดูเยอะมากทุกคนนะคะ เดี๋ยวพลอยสตาร์ทให้ดูนะ ตื่นเต้นจัง เหยียบเบรกสตาร์ท ฟึบ <laughs> โอเค เป็นรถที่ขึ้นมาแล้วแล้วแบบอยากขับไม่อยากไปไหนเลยนะทุกคนจริงๆนะคะ เดี๋ยวเปิดแอร์กันนะคะ เปิดแอร์กันภายในแบบนี้เลยนะ โอเคนะคะ ปรับจอได้หมดนะคะ เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ นี่แอร์มาแล้วฉ่ำๆนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะสามารถปรับได้ทั้งออโต้นะคะ และขับได้แบบเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ มี paddle shift ให้ขับสนุกๆกันนะคะพวงมาลัย multifunction มี speaker นะคะ มีเซตความเร็วให้ด้วยนะคะ คันนี้ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 36,000 กิโลเท่านั้น เป็นรถปี 2020 นะคะ คันนี้นะคะผ่อนสบายๆที่ 20,000 กว่าบาทนะคะ ได้คันนี้ขนาดนี้นะคะ book service นะคะ ก็ติดรถไว้ให้แล้วนะคะ ภายในสวยสง่ามากๆจริงๆนะคะ ดูสิคะ ให้ความใส่ใจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่อยากจะบอกว่าราคาไม่แรงนะ 1,290,000 บาท ประหยัดไปหลายแสนทุกคนนะคะ ออกรถกับเราเถอะนะคะพลอยไม่มีอะไรจะพูดแล้ว จองเพียง 1,000 บาทนะคะ ออกรถเพียง 999 บาทนะคะ ทุกๆคันนะคะที่อยู่ที่นี่ และคันนี้นะคะเป็นรถดีๆ คุณภาพดีๆ ที่อยากจะต้องแบบมาให้ดูกันว่าเฮ้ยของเรามีนะ <laughs> นะคะผ่อนสบายๆนะคะที่ 20,000 กว่าบาท คันนี้ Ford Ranger Raptor นะคะ รถปี 2020 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 36,000 เท่านั้นนะคะ พร้อมแล้วมาออกรถกันเถอะนะจ๊ะให้พลอยดูแลให้นะคะทุกคน คือครบจบทุกอย่างในคันนี้จริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ